คังพระอรหังกันหะสัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น นี่เขาถึงเรียกบุญพระการมหาสะท้อนคือทำมามึงจะมีร้อยเท่าพันหาอะไร
อ๋อ
เรากลับไปหาคนทำ
กลับไปคือกูไม่รับจิตกูไม่รับไม่อะไร
ไป สัมมาสัมไป
คนสมัยโบราณนี่บอกสัมมาสัมไปสัมมาสัมไป
สัมมาสัมไปครับ
นั่นแหละ นี่แหละคือของจริงที่อยู่ในใบข่อยล้อมรอบอักขระของท่าน
อืมครับ
นะของจริง
ซึ่งตอนนี้ไปอยู่กับหลวงพ่อแล้ว
ใช่ มะเมตตามหาเสน่ห์เงินทองโชคลาภการงานการเงินค้าขายร่ำรวยอะเมตตามหาเสน่ห์เงินทองโชคลาภการงานการเงินค้าขายร่ำอุเมตตามหาเสน่ห์เงินทองโชคลาภการงานการเงินค้าขายร่ำรวยณเงินณทองณข้าวณของจงไหลมาเทมาณชาลีติณชาลีติณเงินณทองณข้าวณของจงไหลมาเทมาณชาลีติณชาลีติณเงินณทองณข้าวณของจงไหลมาเทมา